ไป คือได้คักได้แน่แท้
เอาก็นี่เด้ ก็ได้อยู่ ได้พอได้กินอยู่
เอ้ย ได้อีหลีตะล่ะ
เอาก็ได้แล้วเนาะ
คือบ่เอิ้นกูแน่เดี๋ยวนี้
คือบ่มา
โอ้ย ก็พากันไปตาเช้าโพด ตี 4 เห็นบ่ กูฟ้าวแล้วจนว่ากูใส่เกิบบ่ไปทาง ก็ไปตาเช้าโพด ตี 4 พุ้นแม่นผู้ใดสิไปตื่นทัน
ไปสวยก็บ่ทันคนล่ะเนาะ
ได้หลายอยู่ตะล่ะ
ก็ได้หลาย
ดอกกระเจียวก็ได้ตินี่
เออ
ป๊าด ไปหม่นขุดเอาอยู่ในไสล่ะนี่
เอา <laughs> บ่ได้หม่น
โอ้ย เป็นตาหน่ายแต่ได้ส่วนซุแนวตัวนี้
เออ
เอาไปว่าจะต้ม
เออ มันสิมาหลอกกินเห็ดเขาซะแล้ว
เฮ้ย ผู้ใดสิมาหาหล่อหานั่นล่ะ ได้ มีแต่กูสิมาล้างเห็ดซอยตัวนี้
เออ
สิต้มยำ สิแกงยำใดหั่น อุ้ย ผักหวานก็ได้ทีเดียวนี่
เออ
อู้ย มาเฮ็ดเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้ ป๊าด เบิ่งดู ใหม่ๆ เลยตัวนี้
ใหม่ๆ คนก็หัวก็เก็บมาอยู่นี่แหม
อีก็บ่ชวนกูเนาะ
ผู้ใดบ่ชวน ผู้ใดว่าบ่ชวน
กูกะว่ามันสิบ่ออกแต่เช้าปานนี้
เจ้าสิล้างบ่
เอา กูก็สิล้างละเว้ย
เอา ข้อยสิไปดังไฟเด้อซั่น
โอ้ย บ่ต้องดัง บ่ต้องไปดัง กูสิไปดังดอก อ้ายสิไปดังดอกล่ะ
เอา
อ้ายสิไปดัง อ้ายสิไปเฮ็ดดอก อ้ายล้างคราวเดียวเท่านั้นล่ะเห็ดนี่
เจ้าว่าดีแฮงแท้อ้าย
ห่วย ผู้ใดสิดีทออ้ายอยู่หั่นล่ะอยู่นี่
เอา ไปเก็บผักตะไคร้ก็ได้
อุ้ย บ่ต้องไปเก็บ อ้ายสิไปเก็บดอกนี่ สิไปเก็บหยัง อ้ายล้างเห็ดแล้ว อ้ายก็สิไปเก็บมาให้ตัว สิเฮ็ดสู่กินตัวอยู่นี่
มาบอกเป็นตาหน่ายแท้ ไปล้างถ้วย
แต่ดอกนี่ไง โอ้ย อ้ายสิไปล้างดอกถ้วยนั่นน่ะ
เอา
หาล่ะนั่งอยู่ซื่อๆ แล้วเป็นหยังอยู่นี่
เอา เจ้าซะมาดีแท้อ้าย
ห่วย ผู้ใดสิดีทออ้ายอยู่หั่น
เอา ข้อยไปอาบน้ำดอกซั่นน่ะ
โอ้ย บ่ต้องไปอาบ อ้ายสิอาบให้ดอกน้ำ
อ้าว น้ำเจ้าสิอาบให้ข้อย ข้อยสิอาบเอาเองดอก เอาเป็นตาหน่ายแท้
อ้ายก็อยากอาบให้เนาะ
โอ้ย อย่ามาดีปานนี้ ผู้ใดพาอาบน้ำให้ข้อย ข้อยใหญ่แล้ว แต่น้อยๆ น่ะอาบได้อยู่
เอา อ้ายย้านถูสบู่บ่เป็น อ้ายก็สิอาบให้นี่ล่ะ อีหล่า
โอ้ย จะมันดีคัก งามมันสิดีคักดีแน่ ดีโพดดีโพด อย่าลืมไปเฮ็ดให้มันแล้วล่ะ แกงให้มันแล้ว ข้าวก็ไปนึ่งนะ
สิเฮ็ดเองดอก
เออ อย่าลืม
เขาบ่ต้องนึ่ง เขาบ่ต้องนั่นดอก สิเฮ็ดเอง
เอา บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังจักอย่างตอนนี้
บ่ บ่ นั่งโลดอีหล่า อ้ายสิเฮ็ดเองดอก
ไปอาบน้ำให้มันแล้วมันทั่วเด้อสัตว์เด้อ
เอา อ้ายสิอาบให้ดอก
มันสิมาอาบให้เด้อ เขาบอกเป็นตาหน่าย
นั่งซื่อๆ โลด นั่งโลด นั่งอยู่เลย ในห้องน้ำไปนั่งเลย อ้ายสิอาบให้โลนให้อย่างดีๆ
โอ้ย บอกเป็นตาหน่ายกัน เอาไปหยังคือจังบ่ล้างไปจักซั่น